เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอเชิญพบกับบอกเล่าข่าวอโศกมาลาเมือครับ
ข่าวการเตรียมงานอโศกรำลึกของบวรราชธานีอโศก ในงานอโศกรำลึกครั้งที่ 41 ที่จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 เนื่องในวาระครบรอบ 88 ปี ของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ทุกบวรของชาวอโศกได้มีการเตรียมการฉลองในวาระสำคัญนี้ ตามวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปของแต่ละบวรแต่ละชุมชนค่ะ ในวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 50 นาที มีการประชุมเตรียมงานอโศกรำลึกออนไลน์ ผ่านระบบซูม ร่วมกันของทุกบวร ในส่วนของบวรราชธานีอโศกจัดเตรียมงานอโศกรำลึกที่ใกล้จะมาถึง ด้วยการพากันประดับธงฉลอง 88 ปี สมณะโพธิรักษ์ที่ศาลาเฮือน00 ด้วยพื้นธง3สี พื้นธงสีน้ำตาลหมายถึงศาสนา สีเหลืองเชิดชูสถาบัน และสีเขียว หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหาร ในส่วนของกสิกรรมบ้านราชได้มีการระดมเตรียมปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารตามสวนต่างๆ ตั้งแต่สวนในชุมชน และสวนนอกชุมชน มิใช่เพียงพอแค่บริโภคในชุมชนเท่านั้น แต่เพื่อแบ่งปันพี่น้องนอกชุมชนอีกด้วยค่ะ ในด้านปริยัติก็มีการทำวัดเช้า การย่อยธรรมะ การฟังธรรมภาคค่ำจากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ และสมณะสิกขมาศ ด้านการศึกษาส่วนของครูรุเน้นการฟังธรรมจากพ่อครูและบันทึกธรรมะส่ง ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก เพื่อเป็นการถวายปฏิบัติบูชาของบุคลากรด้านการศึกษาค่ะ ด้านทีมสื่อบุญนิยมทีวี ก็จะเผยแพร่การสัมภาษณ์ของสมณะสิกขมาศและชาวชุมชน เรื่องความจริงจากใจในวาระ 88 ปี พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาครั้งสำคัญนี้ด้วยค่ะ
แต่ปีนี้จะเน้นเรื่องการประชุม นะ ในเรื่องปัญญาข้อที่7อะ เราจะมาประชุมกันยังไงมาปรับให้มี พัฒนาการสู่ความเป็น สาธารณโภคีที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะ ทิศทางก็จะเป็นอย่างนี้
ข่าวผลิตเทมเป้ในชุมชน เทมเป้เป็นอาหารโปรตีนที่แปรรูปได้จากถั่วหลายชนิด ผ่านกระบวนการเชื้อราหมัก กลายเป็นก้อนอาหารที่มีชีวิต สารอาหารที่เหมาะสมให้ร่างกายนำไปใช้ อิ่มนาน อาชัยหรือคุณพุทธบุญชัยแต่งงาม สมาชิกชุมชนบวรราชธานีอโศก ที่ได้พาครอบครัวมาตั้งหลักปักฐานในชุมชนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นมา อาชัยและครอบครัวเห็นความสำคัญของอาหารโปรตีนสูงตัวนี้มาหลายปี จึงได้อาสาผลิตเทมเป้ถวายสมณะและชาวชุมชนบริโภค และส่งจำหน่ายแก่ลูกค้าออนไลน์ ผ่านบ้านราชเมืองเรือช็อป
เทมเป้เนี่ยเป็นการจัดการอาหารโปรตีนที่น่าจะดีที่สุดนะครับณตอนนี้แล้วก็คุ้มค่าที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยส่งเสริมนะครับหรือ support การกินมังสวิรัติวีแกนอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะตัวที่เรามีโอกาสจะขาดได้มากก็คือกลุ่มของ B12 นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นอาหารที่เราจะมีโอกาสที่จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับทุกวันนี้ก็จะทำนะครับก็ขึ้นศาลานะครับขึ้นศาลาส่วนกลาง ก็จะมี2ถาดตอนเช้า2ถาดเต็มๆนะครับเราก็จะ เสิร์ฟขึ้นไปนะครับตรงนี้แม่ครัวก็จะจัดการต่ออีกทีหนึ่งนะครับบางทีก็เอามาทำเป็นอาหารนะครับช่วงหลังๆนี้ก็จะเริ่มเอามาปรับทำเป็นอาหารด้วยนะครับก็ ทดลองนะครับแทนเต้าหู้ได้นะครับ ป้าอ้อยนี่ทำหลายอย่างมากเลยนะครับก็ทำพวก ชูชี แปะซะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาทำหลายอย่างนะทำไปหลายครั้งแล้วนะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมเด็กชายธรรมรุตวริศลาครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ อยู่โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก วันนี้ผมจะมารายงานข่าววันบวรบ้านราชเมืองเรือครับ วันบวรเวียนมาอีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เช้าวันนี้นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ได้เริ่มลงกิจกรรมวันบวรรวมกับผู้ใหญ่ด้วยครับ เริ่มด้วย กลุ่มสีม่วง คุ้มตะวันออก ไปช่วยกันทำค้างเถามันพร้าว ทางไปลงสีบุญคุณข้าว สมณะหินจริง วีระปาสาโน และสิกขมาสร้างฝันใหม่ อโศกตระกูล เป็นที่ปรึกษากลุ่มและนำพาทำงานครับ ตามด้วยกลุ่มสีแดง คุ้มบวร ไปกวาดใบไม้ที่สวนป่าชุมชนวังกังฮุง และรพสต.วังกังฮุง เพื่อนำมาเป็นปุ๋ยและ วัสดุคลุมดินที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ แม่เปลี่ยน สิกมาสิริพรวิภาษา เป็นที่ปรึกษา และไปร่วมงานกับชาวคุ้ม บวร นอกจากนั้นกลุ่มสีชมพู คุ้มเฟส1พากันไปช่วยปลูกกล้วยที่สวน204
ค่ะบรรยากาศที่ไปปลูกกล้วยและขี้เหล็กที่สวน204ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เป็นไปได้ดีมากเลยตอนแรกก็มีแต่ผู้ใหญ่ไงพอ เราทำงานไปได้สัก20 นาทีเนี่ยเด็กๆก็มาแต่เป็นเด็กที่อาชีวะเยอะด้วยพวกเราก็เลยได้ทำงานไม่มากกลายเป็นเด็กทำงานมากกว่าเราค่ะวันนั้นค่ะ
สำหรับกลุ่มสีส้ม คุ้มตะวันตก และสีเหลือง คุ้มเฟส2สมณะฟ้าไทย สัมมาชาติโก เป็นที่ปรึกษา ได้พากันไปแต่งขิง ล้างขิง สู่การแปรรูปขิง ต่อไปที่โฮงปัวครับ การได้ออกจากงานประจำไปพบปะกันบ้าง ในแต่ละสัปดาห์ทำให้แต่ละคนได้ทำงานใหม่ๆ ต่างจากงานเดิมๆ ได้ที่ทำงานใหม่ๆ และเพื่อนคนใหม่ รวมถึงการได้ฟังแง่คิดการรับมือกับภาษาต่างๆ ของพี่น้องในชุมชนแบบใหม่ๆ แตกต่างกันไปครับ สัปดาห์หน้าผมจะมาเล่าข่าวว่าวันบวรเราจะไปไหนกันบ้างครับเจริญนำสำนึกดีครับ